เฮ้ยแมวเงือก
กระเบื้องทะเลเก๋ไก๋เปิดตัวเข้ามาได้อลังการจริง
ขอบคุณที่ให้เราแวบเข้ามา
เอ้า <laughs> และดูเหมือนน้องน้อยพร้อมที่จะแปรงฟันน้อยๆน่ารักสินั้นแล้วสินะ มาแปรงฟันกันเลย ฟันต้องแปรง
มาแปรงฟัน มาแปรงฟัน
ฟันต้องแปรงให้ฟันขาวสะอาด ขึ้นและลง
เย้
ซ้ายและขวามาเลย แปรงนวดวน และอวดรอยยิ้มกว้างสดใส ฟันต้องแปรง
มาแปรงฟัน มาแปรงฟัน
ฟันต้องแปรงให้ฟันขาวสะอาด ฟันต้องแปรง
มาแปรงฟัน มาแปรงฟัน
ฟันต้องแปรงใช่ สะอาดขาวสดใส
น้องน้อย สะอาดเชียว เขียวและฟ้า แปรงฟันเก่งจังเลยนะ
ฉันว่าน้องน้อยพร้อมจะทำมงกุฎฟันอันแรกแล้วนะ
ไปห้องประดิษฐ์เลย บายแมวเงือก
บ๊ายบาย ไว้เจอกันที่ปาร์ตี้เจ้าหนูน้องน้อย
เฮ้ยกล่องคุณลูกดูเหมือนเธอเตรียมไว้หมดแล้วนะ
ใช่ ฉันเตรียมทุกอย่างที่ต้องใช้สำหรับมงกุฎฟันซี่แรกของน้องน้อยไว้แล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าน้องชายฉันจะมีฟันซี่แรกแล้ว กระจุกและกระจิกเขาโตเร็วจริงๆ พร้อมจะประดิษฐ์หรือยังน้องน้อย
ลุยกันเลย
ก่อนอื่นเราต้องตัดรูปมงกุฎกันก่อน มียอดแหลมเยอะๆแบบนี้ ชับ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  ทีนี้เราก็ต้องห่อด้วยกระดาษฟอยล์สีฟ้าแวววาว เรียบร้อย
อู้แจ๋ว
พร้อมจะตกแต่งมงกุฎยังน้องน้อย บีบกาวกากเพชรลงไปสักนิดหน่อย
ดูเหมือนบีบยาสีฟันขยุกขยิกเลย
ทีนี้เราก็ต้องใช้แปรงสีฟันที่ประดิษฐ์ขึ้นสองอัน
โอ้อยู่นี่ไง
แปรงเก่งมากแพนดี้ ปุ๊บปึ๊บ และงานตกแต่งขั้นสุดท้าย ฟันซี่แรกซี่ใหญ่ๆ ปุ๊บ และ แตนแตน พร้อมจะลองสวมดูไหมน้องน้อย อ๋อ มงกุฎฟันซี่แรกของน้องเอง ชอบหรือเปล่าน้องน้อย
เขาดูฟันเฟี้ยวฟ้าว
ฉันนึกว่าน่ารักไม่ได้อีกแล้วนะ แต่กล่องน้องน้อย เธอน่ารักยิ่งกว่าเดิมอีก
เรียกแมวปาร์ตี้ทุกตัว เรียกแมวปาร์ตี้ทุกตัว
โอ้ มาร์ตี้นี่นะ
ว้าว ได้เวลาแกว่งหางปาร์ตี้กันแล้ว เพราะปาร์ตี้ฟันซี่แรกของน้องน้อยเริ่มแล้วณบัดนี้ ว้าว
ได้ยินมาร์ตี้แล้วนะ ไปห้องปาร์ตี้เลย